อยู่หม่องเดียวกัน ป้ายอันผู้สนับสนุนได้ขืนคางเดียวพี่น้อง ที่แคบหลาย ได้ขืนคางเดียว ที่แคบบักคักมือแม่นครับได้ขืนคางเดียวพอ
มันตัวว่าเนี่ย มันตัวว่า
เปิดครับครบครับแต่ว่าได้ขืนคางเดียว
ไปไหนหรอก
สวัสดีครับสวัสดีพ่อเอครับสวัสดีครับ สวัสดี770ท่านครับสวัสดีครับ แคบหลายพี่น้อง ทั้งคุณพ่อเปียกับพ่อจิ๋วกำลังซีไหว้พระ <coughs> เอาขออนุญาตครับพ่อ จะพาเพิ่นไปเลาะอันข้างหลังเมือง สวัสดีครูต่ายครับสวัสดีครับ แคบหลายพี่น้อง อันนี้ <laughs> เม็ดเลยนี่พี่น้อง แหย่กันอยู่ วนกันอยู่ในนี่แหละครับนี่พูด บางคนก็อยู่ข้างเทิงเอา เป็นหลาย แหย่กันเลยครับ แหย่กันเลยแหย่กันเลยนี่ โอ้ยพื้นที่ เรื่องรถกับมีทางพี่กับมี สวัสดีพี่ออนครับโอ้เฮ็ดยังกิน นี่ครับ หลังครัวมี ร้านกับข้าว นี่ครับต้นทอดไข่ เอาโอ้ยหอมว่ะเดี๋ยวติมาสั่งย่ำปลากระป๋องกินอยู่ นี่ครับ แนนอิงติงพี่น้อง สวัสดี900ครับนี่ครับ รอบเมนเลยพี่น้องเอ๋ย อยู่น้ำมังสีละ อุดรฮ้อนครับผม เมื่อวานนี่อยู่อุดรกับฮ้อนแต่ว่ากลางคืนตอน ประมาณตี 3ครับฝนตกเมื่อคืนนี่ ประมาณตี 3อันนี้เป็น สวัสดีน้องโฟ น้องชีต้า นะครับสาวโชว์หน้าเวทีเฮา นะครับ มองศาลาพัก มองภาพเพิ่นสวนนี่ก็ที่เป็นมองว่างคนเฮาครับแน่นนิ่งติ่งแล้วนี่ แน่นนี่ลีพี่น้อง พื้นที่จำกัดมากครับมื้อนี้ เอ้ยแน่น ขนาดสอยดาวพี่น้องเมือง สอยดาวนี่อยู่หลังเวทีเขาเลยเด้นี่ <laughs> มองสอยดาววัดอันเพิ่นอยู่ข้างหลังเวทีเขาเลยติดกันเลยนะครับ บ่โตครับบ่โตครับ บรรยากาศ เบิ่งหมอลำเลยครับเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โลกมันสิกลายเป็นสีชมพู ให้ได้ดูแลคนผู้ ให้ได้ดูรอยยิ้มตลอดไป
แน่นมาก
แค่เธอรอยยิ้มมาเท่าไรก็คนกับหัวใจให้ได้ดูแลได้ พอ
อันนี้จะเป็นบูธเอ็มร้อยครับผู้สนับสนุนหลักเข้าครับพี่น้อง แจกข้าวมือละ3 เซนครับ บูธเอ็ม150ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำ แกจะเริ่มมาฝามาเด้อมาเบิ่งหมอลำระเบียบ นี่ครับบูธ ของน้ำปลาร้าต้มสุกแม่บุญล้ำครับ
บ่ต้องยากว่า
นี่ครับ มื้อนี้อยู่ปากทางเขาเลยพี่น้อง
อยู่15ตัวพี่น้องเอ้ย
ปากทางวัด
เพิ่นเอาไปแล้ว
ครับทางเขา
18ตัว นะครับ
น้ำปลาร้าต้มสุกแม่บุญล้ำครับนี่
พี่น้อง จับไปได้อันหนึ่งเพิ่มมาสองอัน
ตรงนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นครับพี่น้อง
จับไปได้สามอันเพิ่มมาบัดห้าอัน
สินค้าจากโรงงาน
ไข่ละหมึกได้พี่น้อง
ครับ
ปกติ
เอาเดี๋ยวไปทางพุ่นพี่น้อง
อันนี้
ไปเบิ่ง มันจะมีบูธกิจกรรมไปนำวงนี่สามบูธครับ บูธปลาร้าแม่บุญล้ำ บูธเอ็มร้อย แล้วก็บูธดาลี่ครับตอนนี้
นะครับ เอาลง อันลงเด้อไอ้